เปิด 10 อันดับดาราชาย ต้นแบบสามีในฝัน ที่ใครๆก็อยากได้เป็นพ่อของลูก รักเดียวใจเดียว แถมยังเป็นผู้นำที่ดีของครอบครัว จะมีดาราชายคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 10 กายรัชชานนท์ ถึงแม้จะเป็นลุคแบดบอย แต่ก็ถือว่าเป็นสามีในฝันอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ สำหรับหนุ่มกาย สามีของสาวฮารุ เพราะไม่ว่าจะอยู่ในฐานะพ่อก็สามารถทำหน้าที่พ่อได้ดีเยี่ยม และในฐานะสามีก็เป็นสามีที่น่ารักของภรรยา หมั่นเติมความหวาน ความอบอุ่น และมีเวลาให้กับครอบครัวอยู่เสมอ นอกจากนี้หนุ่มกายเองก็ยังรักสาวฮารุมากๆ ถึงขนาดยอมเจ็บตัวทำหมันเพื่อภรรยาก็ทำมาแล้ว พูดได้เลยว่าจะมีสักกี่คนที่จะกล้ายอมทำเพื่อภรรยาได้ขนาดนี้ อันดับที่ 9 หมอโอ๊คสมิธ ครอบครัวนี้เรียกได้ว่ามักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้อิจฉากันอยู่ตลอดเวลา ก็แม้มีหัวหน้าครอบครัวที่ทั้งหล่อทั้งเก่ง แถมยังทำหน้าที่เป็นคุณพ่อและสามีได้อย่างดีเยี่ยมแบบนี้ พูดได้เลยจะมีใคร perfect ไปมากกว่านี้อีกไหม อันดับที่ 8 เวไทเทเนียม แม้จะเป็นหนุ่มฮิปฮอปแต่ก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นและรักครอบครัวเวอร์ ทุกวันนี้ถึงจะมีน้องบีน่าและน้องบุ๊กลิน เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่หนุ่มเวก็ยังคงรักภรรยาไม่น้อยลง แถมยังเคยบอกอีกด้วยว่าสาวนานาเป็นทุกอย่างในชีวิตของเขา และชีวิตนี้ก็ขาดเธอไม่ได้อีกด้วย แหมงานนี้คนโสดตายเรียบไปเลยละจ้า อันดับที่ 7 ป๋อณัฐวุฒิ นอกจากจะเป็นพระเอกในจอแล้ว ชีวิตจริงก็ยังเป็นพระเอกนอกจอของภรรยาคนสวยอย่างเอพรทิพย์อีกด้วย สำหรับครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่สุขสันต์มากๆ หนุ่มป๋อเองก็ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ทั้งเอาใจใส่ภรรยาและลูกๆ ถึงแม้จะแต่งงานกันมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ยังคงความหวานกับภรรยาแบบเสมอต้นเสมอปลาย ถือว่าเป็นคู่รักที่น่าอิจฉามากจริงๆ อันดับที่ 6 มิกบรมวุฒิ ยอมทุกอย่างเพื่อเมีย คำนี้เหมือนเป็นนิยามของผู้ชายคนนี้จริงๆ สำหรับหนุ่มมิก และภรรยาผู้โชคดีอย่างสาวเบนซ์พรชิตา เพราะตั้งแต่คบกันมา หนุ่มมิกก็มักจะให้เกียรติภรรยาคนนี้อยู่เสมอ นอกจากจะเป็นสามีที่ดีแล้ว หนุ่มมิกก็ยังเป็นพ่อที่ดีอีกด้วย คอยดูแลลูกๆ ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ถือได้ว่าเป็นสุดยอดคุณพ่อจริงๆ อันดับที่ 5 โย่งอาร์มแชร์ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ใครๆต่างก็บอกว่าอยากจะได้ผู้ชายแบบนี้มาเป็นสามี ก็แหมเป็นคนโรแมนติก รักภรรยาแบบเสมอต้นเสมอปลาย แถมยังหมั่นหยอดคำหวานซึ้งๆ ให้ภรรยาคนสวยอยู่ตลอด เรียกได้ว่าหวานจนน้ำตาเรียกพี่ แถมเจ้าตัวก็ยังเป็นหนุ่มทาสแมวซะด้วย แล้วแบบนี้จะไม่ให้สาวๆทั้งประเทศอยากจะเป็นสาวก้อยได้ยังไงล่ะจ๊ะ อันดับที่ 4 ตู่ภพธร เป็นหนุ่มอีกคนที่ทำให้สาวๆทั้งประเทศ อิจฉาสาวนุชนุชนันหนักมาก ทั้งเป็นสามีที่อบอุ่น รักภรรยา รักลูก ที่สำคัญก็ยังเป็นคุณพ่อที่คอยช่วยภรรยาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองอีกต่างหาก แถมเมื่อไหร่ที่มีโอกาสก็มักจะแสดงความรัก โชว์สวีทกับภรรยาคนสวยอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่าชีวิตคู่หวานฉ่ำจนน้ำตาลเรียกพี่ งานนี้มดไม่ขึ้นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะจ้า อันดับที่ 3 ติ๊กเจษฎาพร สามีสุดหล่อของภรรยาคนสวยอย่างสาวพีช ถึงแม้หนุ่มติ๊กจะชอบเดินทางเข้าป่าไปท่องเที่ยว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ลืมหน้าที่ในการเป็นสามีและพ่อที่ดีของลูก เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่กลับเข้าบ้าน เขาก็จะให้เวลากับครอบครัว และใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นเสมอ ทั้งนี้ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เห็นภาพครอบครัวบ่อยๆ ก็เป็นเพราะว่าหนุ่มติ๊กอยากจะใช้ชีวิตแบบสมถะ และอยากเก็บเรื่องครอบครัวไว้เป็นเรื่องส่วนตัวเท่านั้นเอง อันดับที่ 2 เคนธีรเดช ถือเป็นพระเอกหนุ่มหล่อที่ใครหลายคนต่างก็ยกให้เป็นผู้ชายอบอุ่น และรักครอบครัวมากๆ แม้จะแต่งงานกับภรรยาคนสวยอย่างหน่อยบุษกรมากว่า 10 ปีแล้ว แต่ความหวานก็ไม่เคยลดน้อยลง เรียกได้ว่าแบบไหนที่ภรรยาสบายใจ หนุ่มเคนก็ยอมทำให้ทุกอย่าง แต่เห็นเป็นแบบนี้หนุ่มเคนบอกว่าไม่ได้กลัวเมียนะครับ ที่ยอมก็เพราะเป็นรักต่างหาก อันดับที่ 1 ฮิวโก้จุลจักร ถึงแม้จะไม่ค่อยได้แสดงออกสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นสามีที่รักลูกและภรรยาสุดหัวใจ เรียกว่าให้เกียรติภรรยาสุดๆ ไม่เคยเจ้าชู้ ไม่เคยนอกใจ แถมยังให้เงินภรรยาใช้ทุกบาททุกสตางค์ แบบนี้ไม่ให้สาวๆทั้งประเทศ อิจฉาสาวหาหน้าทัศนาวลัย ภรรยาคนสวยของเขาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย